นี้เราก็จะมาเล่น แมป น่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม สอง มันกดไม่ได้เนี่ย กดได้ละ ปกติเราจะใช้เป็นแท็บเล็ตนะ เราจะใช้เป็นแท็บเล็ตตลอด เราจะสับแล้วก็ถ้ามีอยู่นะเอ๊ะ ฆาตกรอ่ะอ่ะอ่ะพูดไม่ทันจบเลย อืม เดินชิวๆดีกว่าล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 า อืมอ่ะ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  แล้วมีโอ้ยโอ้ย ใครนอกจะต้องเป็นตาคนแรก คีมามาคีคีมามาคีคี คีเอ้ย คีคีมาโอ้ยคีคีมามา จะต้องตายคนแรกแน่ๆ คนใดคนหนึ่งมันจะต้องตายอ่ะเออ ใครจะตายก่อนเนาะใครจะตายก่อน ชุบชุบชุบแวบ เฮ้ย สิ่งคนล่างกูไม่ได้เป็นนะให้คนที่เหมือนเป็นมากกว่าเลยมึง เชื่อ อ้อยเป็นไงวะ ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูไม่ใช่กูจริงๆมึง ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูจะเป็นเนียน จริงๆไม่ใช่จริงๆกูจะรู้ไหมเชื่อเอ้ย เดี๋ยวกูอีก เค โอ กูไม่ได้เติมตามมือกูไปได้ขวามือ กูจะไปได้ขวามือยี่ห้า ฆาตกรนายอำเภอกูไม่ได้ฆ่าสมุงสักหน่อยอ๋อ เชื่อรับมันได้ปะ ส้มใช่ไหมอ่ะ กุญแจไหมโอ้ยกุญแจหมด สมโพสภาคอร์ซอนคอร์ อืมรับมันดิ คืออันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ล่ะ หลัง อุ้ยอ้าวสัตว์เลี้ยงอ้าใครเอ่ยวิทยุไอซ์ วิทยุ อะไร แป๊บนึงรอสักครู่ก่อนนะคะ ตามแม่มาตามแม่ อย่าตามแม่ลูกอย่าตามแม่มาอย่าตามแม่ อ่าเมื่อกี้ได้เป็นบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ดีเลยพอดีไปแอบแค่บอก ไอ้แอบแค่ตรงตรงเนี้ยต้องมีอะไรแปลกๆแน่ หาอะไรลูก สาวไฟคือใครอ่ะ ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู มันก็ว่าแล้ว ไอ้ ไฟอย่างเงี้ยรู้ทันเลยว่าใคร ที่สตรอเบอรี่มรกต อะไรลูกแม่จะปวดหัวกับลูก เดี๋ยวจับใส่คุกเลยมา มาทุกคนแนะนำหน่อยนะคะสวัสดีค่ะผมชื่อกดครับ ผมเป็นแมวครับ นั่งง่า เอ้ย เราตอนนี้เราก็จะมาเจอกัน หนึ่งเป็นนายอำเภออีกคนหนึ่งตุยอ่ะโอ้ตุยฮะโกตุย ว้าวว้าว เปิดประตูสิ อันนี้ก็เดินเข้าเดินออกจริงๆเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อูอีอาร์อีอูจีอาร์นี่ อูอีอาร์นี่อูจีอาร์นี่อูอีอาร์อีอู เอ้ยอาร์โนวันตะบาเดบี ใช่ ดำดำ ดูสิว่าจะได้อะไรนะ บริสุทธิ์เหรอ มาอำเภอไอ้ชิบหายให้ทุกคนจะเล็งเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโย่เอ้ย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  คือแบบเราต้องโอ๊ย ก่อน อีกผมม่วง ชิบหายมันบักเองอะ เนี่ยมันชอบบักเองอะบักทำไมไม่รู้ทำไม ไม่อยากจะพูดหรอกว่าบักทำไม รำคาญว่ะ เอ้าหาตัวมึง ว้าอีห้าส่วนน้ำหน้าเฉลเลเซอร์ อุตส่าห์เป็นนายอำเภอไม่ได้เป็นครั้งแรกเว้ย ครั้งแรกชาติหน้านู่นน่ะ นายอำเภออุตส่าห์เกิดดีๆให้อะ
สมัยนี้เรื่องเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เข้ามาช่วยตอนนี้เรื่องการจองร้านเราเนี่ยเป็นการจองออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยได้มาก มันมีเรื่อง ซี ซี ที วี เราสามารถเปิดดู live feed ของแต่ละสาขาได้พร้อมๆกันดูว่าที่สาขาไหนมีปัญหาอะไรบ้างการที่มีอินเทอร์เน็ตที่ดีไม่สะดุดแล้วก็ลื่นไหลตลอดเวลาเนี่ยเราก็มีความมั่นใจที่เราจะขยายสาขาไปได้เยอะมากขึ้น passion ของเราก็คืออยากทำให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขในการทานราเมงของเรานะครับผมจึงเลือกอินเทอร์เน็ตที่มั่นใจว่างานของเราจะไม่สะดุดและก็ลื่นไหลตลอดเวลา
ทุกคนทำไมมันบั๊กอ่ะ งั้นไม่บ่ายนะทุกคนบอกให้นี้ก่อนดีกว่า